ท่าแพอยู่ด้านนี้ ดีนะครับ นำโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรีแล้วก็ พี่น้องชาวกาญจนบุรีสื่อมวลชนมาต้อนรับน้องๆนะครับจากสมาคม ช่วยคนพิการนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะการรถไฟแห่งประเทศไทยวันนี้พาน้องๆมาเที่ยวเมืองกาญเปิดหูเปิดตาเปิดใจนะครับมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับกิจกรรมรถไฟไทยใครๆก็เที่ยวได้นะฮะวันนี้น้องๆมาจากกรุงเทพแล้วก็ตั้งใจจะมาเยือนบ้านเราชาวบ้านอย่างพวกเราก็ต้องต้อนรับกันเป็นอย่างดีนะฮะเดี๋ยวจะพาน้องๆล่องแพชมแม่น้ำแล้วก็ไปดูซิว่าเมืองกาญของเรานั้นมีเสน่ห์ตรงไหนยังไงบ้างนะฮะก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้รับความประทับใจความรู้ความเข้าใจแล้วก็ที่สำคัญคือได้เห็นน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องชาวเมืองกาญไปพร้อมๆกันนะครับเอาละฮะตอนนี้น้องๆ อ้าวสวัสดีครับน้องๆนี่คือจังหวัดกาญจนบุรีและพี่น้องชาวกาญจนบุรีรอน้องๆอยู่ที่นี่
เดี๋ยวเราลากเอาโพไปตรงนั้นนิดนึง
ได้เลย ทางรถไฟยาว 415 กิโลเมตรจากหนองปลาดุกบ้านโป่งถูกสร้างไปที่พันดูสยัตประเทศพม่า ตอนนี้ถูกตัดตอนเหลือแค่น้ำตกไทรโยคน้อยด้วยเหตุผลเรื่องความปลอดภัยนะครับและความมั่นคงนะครับวันนี้น้องๆยืนอยู่ที่หน้าบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแควซึ่งเป็นจุดสำคัญทางประวัติศาสตร์มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งชื่อ The Bridge Over River Kwai นะครับเมื่อ 60 กว่าปีก่อนเนี่ยเอาเรื่องสะพานข้ามแม่น้ำแควไปสร้างเป็นภาพยนตร์นะฮะจนได้รางวัลออสการ์7ตัวเลยนะฮะ อีกทีไหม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 เอากล้องพร้อมวิดีโอพร้อมวิดีโอพร้อม ทางขวามีพี่ๆรถไฟเมืองกาญคอย save อยู่นะครับ
อ๋อผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวยสุดแล้วนะ ใช่ตรงนั้นโอเคเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยครับ โอเค
แล้วก็รถไฟครับ
ใครพูดว่าขอทีเมื่อกี้เป็นเรื่องใหญ่นะดีมากเฮ้ยเป็นนามบัตรไหมเดี๋ยวพูดไปเลยโอ้เป็นเรื่องใหญ่สำคัญนะ
ตะวันตะวันตกติดกับประเทศอะไร พม่าในชายแดนติดเมืองไทยยาวหลายร้อยกิโลทีเดียวจังหวัดกาญเนี่ยติดกับพม่าพม่าติดกับ เฮ้ยพม่าหันมาเห็นว่าเฮ้ยไอ้บ้านนี้เมืองนี้เนี่ยของกินน่าจะเยอะฮะลองยกทัพไปบุกมันอันนี้คือสมัยอยุธยาแล้วนะทหารพม่าบุกเข้ามาที่เมืองกาญ นี่ให้รู้ว่าฉันมาแล้ว ของสมเด็จ รัชกาลที่ 3 ครั้งที่มาตั้งทัพรับพม่า มองไปทางขวาเห็นแม่น้ำแควใหญ่ เฮ้ย พม่ามาเปล่าวะเนี่ย มองไปทางซ้ายเห็นแม่น้ำแควน้อย เฮ้ย หรือพม่าจะมาทางโน้น ทั้งซ้ายทั้งขวา ไม่รู้จะมาทางไหน จะป้องกันยังไง ท่านก็เลยวางสายเนี่ย เป็นคนมอญคนกะเหรี่ยงตามป่าตามเขา ถ้ามาทางไหนบอกฉันด้วยนะ มีม้าเร็วมาบอก ส่งนกพิราบมาบอก ส่งตุ๊กแกมาบอกด้วยนะ คุณประธาน โค้งลื่นๆนะจ๊ะ ก็ลองดูนะครับ เพราะครั้งที่แล้วพี่มาพี่ก็หล่อลื่นเหมือนกัน หล่อลื่นเลย ไปจอดตรงลานได้เลยครับ จอดตรงลานได้เลย